สวัสดีครับนักปั่นทุกท่านวันนี้ผมจะมาบอกเรื่องการกินคาร์โบไฮเดรตที่ถูกต้องนะครับนักปั่นที่ จริงจังกับการซ้อมนะครับหรือซ้อมแล้วก็ไม่รู้ว่า กินคาร์โบไฮเดรตถูกผิดยังไงเนี่ยวันนี้ผมจะมาบอกครับเพราะว่าผมเห็นหลายคนน่ะคำนวณคาร์โบไฮเดรตผิดพลาดนะครับก็คือแต่ละคนจะมาเอาอะไรเนี่ยมาชั่งดูนะครับว่ามันกี่กรัมกี่กรัมครับที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ที่จริงอ่ะเราจะมาดูคำนวณคาร์โบไฮเดรต เวลาเราฝึกซ้อมเนี่ยอย่างเช่นโค้ชคุณให้ไปปั่นแล้วบอกว่าคาร์โบไฮเดรต60 กรัมต่อชั่วโมงครับเราจะมาดูเจลนะครับเนี่ยอย่างเช่นเจลตัวนี้ มันเขียนว่า 45 กรัมตรงนี้นะครับแต่ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ว่า 45 กรัมคาร์โบไฮเดรตครับเราต้องมาดูฉลากทางท้ายนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับมันเขียนว่า 26 กรัมนะครับฟังให้ดีนะครับสมมุติว่าโค้ชบอกว่า กิน 60 กรัมต่อชั่วโมงแสดงว่าเราต้องกินเจลนี้อย่างต่ำเป็น 3 ซองนะครับ3 ซองก็จะได้ 70 กรัมนะครับก็ประมาณ 60-70 กรัมต่อชั่วโมงก็คือต้องกินเจลต่อชั่วโมง 3 ซองนะครับ หรือว่าถ้าเป็นขนมปังนะครับขนมปังเนี่ย คาร์โบไฮเดรตอยู่ตรงนี้ครับมันเขียนว่า 20 กรัมนะครับ 20 กรัมก็คือถ้ากิน 60 กรัมต่อชั่วโมงก็ต้องกินขนมปังแบบนี้ 3 ซองครับ แล้วก็เจลลี่แบร์นี่ดีนะครับเป็นน้ำตาลเร็วนะครับ อันนี้ก็ประมาณเจลเลยนะครับ ซองหนึ่งก็จะได้ที่ 20 กรัมนะครับ แต่ก็ถ้ากิน เจลลี่แบร์3ซองต่อชั่วโมงก็อาจจะหวานไปหน่อยนึงนะครับก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าชอบหวานชอบไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยครับ และความแตกต่างของขนมปัง เจลนะครับ มันดียังไงนะครับถ้าเป็นพวกเจลหรือว่าน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะดีต่อเมื่อเราปั่น วันค่อนข้างหนักหรือว่าทำ intensity ค่อนข้างสูงนะครับ เป็นแบบว่า น้ำตาลที่ว่าย่อยเร็วให้พลังงานเร็วนะครับก็คือเรากินเข้าไปเนี่ยมันเอาไปใช้เป็นพลังงานเลยครับเป็นแบบเหมือนเผาผลาญเร็วเลยครับใช้พลังงานได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกอะไรแข็งๆแบบขนมปังอะไรเนี่ยครับ ถ้าวันเราปั่นไกลๆไม่หนักมากอันนี้ก็จะดีเพราะว่ามันย่อยช้ากว่านะครับค่อยๆย่อยนะครับ อาจจะดีเวลาเราปั่น endurance หรือว่าโซนที่ว่าไม่เกินโซน1โซน2อะไรครับปั่นไกลๆจอดกินน้ำแล้วก็ค่อยกินขนมปังเนี่ยครับอันนี้จะดีมากครับ ก็คือพลังงานนี้จะเป็นพลังงานเร็ว พลังงานช้านะครับแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันนะครับอันนี้จะดี แต่ว่าเหมือนถ้าผมเปรียบเทียบนะเหมือนกองไฟนะครับกำลังเผาผลาญนะครับเราโยนใบไม้แห้งเข้าไปมันเผาเลยนะครับแต่ขนมปังนี่ถ้าเปรียบเทียบเป็นฟืนครับถ้ากองไฟกำลังลุกอยู่แล้วเราโยนฟืนเข้าไปมันก็ค่อยเผานะครับ เนี่ยแหละครับผมอยากมาบอกวิธีการกินคาร์โบไฮเดรต บนจักรยานที่ถูกต้องครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมมาสอนวิธี การกินหรือว่าการฝึกซ้อมอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย